สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆ ท่านด้วยละกันครับ คลิปนี้ก็พามาชม รถแห่นะครับของเขมรกัมพูชานะครับผมเพื่อนบ้าน ของเรานะครับ มาถึงก็ถนนเลยครับผมอุปสรรคนะครับ ทีมงานนี้นะครับไม่แน่ใจว่ากำลังจะไปเปิดงานที่ไหนนะครับ แต่ก็เป็นเจบินล้วนๆเลยครับ มาถึงก็ รถไถคูโบต้านะครับผมมาแล้วนะนี่เลยนะครับผม อ๋อเดี๋ยวต่อเครื่องปั่นไฟก่อน เครื่องปั่นไฟก็สไตล์พี่เขมรเลยนะครับต่อพ่วงขับต่ออย่างนี้เลยโอ้มาถึงล้อฟรีแล้วครับพี่น้อง เออนะเห็นบรรยากาศอย่างนี้แล้วก็เนาะพี่น้อง อืมนะสุดจริงครับ บ้านเขานี่ยังเล่นกันอยู่แบบนี้นะครับผมก็เนาะก็ตามยุคตามสมัยแล้วกันนะครับผมสไตล์ใครสไตล์มันไม่ว่ากันเด้อพี่น้องดูเพื่อความบันเทิงแล้วกันครับผม อันนี้เป็นปีใหม่ๆเลยนะ สองพันยี่สิบห้า เราเลยนะครับ ไม่ใช่ สิบ ปี ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับผม แต่บรรทุกได้เยอะมากเลยนะ อืม อันนี้ก็กำลังจะเข้าวัดนะครับผมน่าจะเป็นงานโจทย์เล่นไหมพี่น้องนะครับ แต่ดูสภาพถนนบ้านเขา นะครับผมก็ ยังเป็นถนนดินแดงอยู่นะครับ มาถึงก็รถแห่ ลากเครื่องปั่นไฟเนี่ย เครื่องปั่นไฟก็ยังเป็น สไตล์หัวอีเต็กอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณวัดนะครับผมอ๋อมาถึงแล้วครับผม โอ้ยนะ สุดยอดจริงๆครับผม <laughs> นะเดี๋ยวระบบเสียงจะทยอยดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็ พามาชมพามาดูนะครับผมว่าฝั่งนู้นเขาเล่นกันยังไงนะครับ อันนี้เป็นบริเวณจัดงานนะครับ งานวันนี้ก็อยู่ในพื้นที่วัดนะครับผมก็นี่เลยครับผมทีมงานมาถึงเรียบร้อยนะครับผมวันนี้ใช้ฮอนสองเสียงกลางสองเองนะพี่น้องเออแต่ทำไม เบสกลางแหลมเขานี่ทำไมไม่ค่อย balance กันเหมือนเครื่องเสียงบ้านเราเนาะนะครับผมเห็นฮอนสองผมเห็นกลางสี่นะครับแต่เบสเยอะมากนะครับนี่โอ้น่าจะโจทย์ก่อนครับพี่น้อง นะนี่ดูเบสครับพี่น้องมีกี่ใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเบสสิบแปดครับแต่กลางนี่น้อยมาก นะครับผมเออนะฮะ อ๋อเครื่องปั่นไฟถอดมาไว้ทางนี้แล้ว เนี่ยครับก็มารอแล้วตอนนี้โอ้นี่ฮอนอยู่ด้านล่างด้วย นะครับแต่ก็เบสเยอะกว่านะ เออนะสไตล์พี่เขมรแล้วกันครับผมอ่ะขอบคุณด้วยแล้วกันครับที่เข้ามารับชมนะก็ ดูเพื่อความบันเทิงเด้อพี่น้อง